แกนหลักของทีมงานไร้พรมแดน มหาอังคารชัยสุวรรณและเปียกประดิษฐ์จรัสอสุชีวะ ยังคงทำงานขับเคลื่อนการพลิกฟื้น กลุ่มเด็กชายขอบในจังหวัดขอนแก่นให้กลับมาสู่เส้นทางสว่างดังเดิม แม้จะผ่านเวลามาแล้ว 5 ปี แต่ก็ยังทำงานไม่ท้อถอยค่ะ ยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหา ติดตามได้ในสกู๊ปข่าว ภารกิจพลิกฟื้นชีวิตกลุ่มเด็กชายขอบ สู่แสงสว่างกับทีมข่าวโฮมทีวีค่ะ
จักกับนุนานแล้วใช่ไหมตั้งแต่มาอยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหมครับ
แต่ว่า เขาก็จะมีสติอยู่เวลาที่เขาเผลอไปแบบเดิม แต่เขาก็จะมีสติที่จะดึงตัวเองได้คือไม่เป็นอันตราย
ก็เลยบอกว่าตำรวจรอนิดนึงนะเดี๋ยวเชิญพี่มหามาจะได้นั่งคุยกันว่า ประวัติเด็กๆเขาอยู่ที่ไหนบ้าง
พี่มหาอังคารชัยสุวรรณแกนหลักของทีมงานไร้พรมแดน ทีมงานจิตอาสาขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหากลุ่มเด็กชายขอบในจังหวัดขอนแก่น รับฟังสภาพปัญหาของเยาวชน2คน ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมือง รวบตัวเมื่อกลางดึกวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังก่อคดีในตัวเมือง จากนั้นได้นำตัวเยาวชนทั้งสองมาที่มูลนิธิบ้านลูกรักจังหวัดขอนแก่น ส่งผลให้น้องๆทั้งสองคนมีสภาพร่างกายอ่อนล้า หิวข้าวและบอบช้ำด้านจิตใจทำให้ผู้ดูแลมูลนิธิบ้านลูกรัก และพี่มหาต้องจับเขาคุย เร่งเยียวยาสภาพจิตใจของน้องๆทั้งสองคน ก่อนที่จะเกินเวลาเยียวยาได้
จริงๆแล้วก็เป็นอีกเคสหนึ่ง ของการทำงานกับเด็กชายขอบในสังคมเมือง จะมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเด็กที่พ่อแม่ทอดทิ้ง เด็กด้อยโอกาส ที่สังคมอาจจะไม่ได้เหลียวแลพวกเขาแล้ว ทีนี้ก็จะมีคนแจ้งเบาะแสเข้ามา ให้พี่มหาลงไปดูในกลุ่มต่างๆ ในเมืองในพื้นที่เมือง เราก็ลงไปดู ไม่มีญาติพี่น้องหรืออยู่กับตาแก่ๆที่ดูแลไม่ไหว อะไรเงี้ย เราไปเจอเด็กกลุ่มนี้ เราก็มีเครือข่ายครับ คือบ้านลูกรักมูลนิธิช่วยเหลือเด็ก ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่เป็นการเอาเด็กด้อยโอกาสไปอยู่รวมกัน 40-50 คนเลย แล้วก็มีระบบการดูแลซึ่ง มันต่างจากระบบภาครัฐดูแล
จากการพูดคุยกับน้องๆทั้งสองคนบอกว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดและได้หนีออกจากบ้านมาที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งกรณีแบบนี้พี่มหาบอกว่าไม่ใช่กรณีแรก แต่หากมีหลายพันคนในจังหวัดขอนแก่นที่ยังเป็นเยาวชนและมีปัญหา จึงนิยามเยาวชนกลุ่มนี้ว่าเด็กชายขอบ คือเด็กเร่ร่อน เด็กยากจน เด็กแว้น เด็กออกกลางคันการศึกษา รวมๆความหมาย คือเยาวชนที่มีปัญหาในสังคม
ถ้าจากการสำรวจในเชิงปริมาณเนาะเราเคยสำรวจตามชุมชนต่างๆเราพบว่าแต่ละชุมชนมีเด็กกลุ่มนี้ไม่ต่ำกว่า 30-40 คน หมายถึงกลุ่มที่ไม่เรียนหนังสือออกเรียนการคันเป็นกลุ่มเสี่ยงเที่ยวเล่นแก๊งแว้นอยู่ในเมือง นะ ถ้ารวมในเขตเทศบาลรวมทั้งประชากรแฝง ที่เป็นเด็กที่จากที่อื่นมารวมพี่คิดว่าไม่ต่ำกว่า 3,000 คนในขอนแก่นแล้วก็ถามว่าจะทวีความรุนแรงหรือเพิ่มจำนวนมากขึ้นไหมแน่นอนครับ เพราะว่าในกลุ่มพวกนี้ กำลังทยอยออกจากระบบการศึกษาซึ่งกำลังเป็นปัญหาสังคมนั้นเนี่ย
ทุกวันอังคารพี่มหาจะทำหน้าที่สอนหนังสือกลุ่มเด็กชายขอบ ภายในห้องเรียนเล็กๆ ในโฮมมูลมังขอนแก่น ตามตำแหน่งข้าราชการที่ระบุไว้ คือเป็นครูอาสาสอนเด็กเร่ร่อน สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่น โดยร่วมมือกับครูกศน.จังหวัดขอนแก่น จับมือเป็นพันธมิตร ช่วยกันร่างหลักสูตรที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้ของเยาวชนกลุ่มนี้ เพราะเกือบทั้งหมดเป็นเยาวชนที่มีปัญหาด้านครอบครัวและสังคม จึงออกกลางคันการศึกษา ให้น้องๆได้มีกำลังใจ มีรอยยิ้ม สู้ต่อกับระบบการศึกษา ซึ่งจะพลิกฟื้นอนาคตของพวกเขาให้กลับมาสดใสดังเดิม
ยืมอย่างเดียวเด้อลูกพี่ ยืม
โอ้ คือกินแต่ว่าน้อยอยากนอนแล้วเด้
9 3 9 3
และในชั่วโมงการเรียนรู้นี้ เยาวชนที่เข้าห้องเรียนต้องเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ จากสีหน้าแววตาและความตั้งใจ เห็นได้ชัดว่าความมุ่งมั่นและความทุ่มเทมีพร้อม ไม่แพ้เด็กที่อยู่ในระบบการศึกษา
ให้เขาค้นพบตัวเอง ให้เขาเห็นศักยภาพตัวเองแล้วเกิดความศรัทธาในตัวเองนี่คือเป้าของการจัดกระบวนการเรียนรู้ของพวกเรา โดยกศน. อำเภอเมืองขอนแก่นก็ ถือว่าโอเคมากที่เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็พยายามที่จะมายืดหยุ่นในเชิงหลักสูตร แล้วมาตอบโจทย์ว่า สอนเด็กให้เป็นคนดีรู้จักความ มีสำนึกท้องถิ่นอันนี้ก็น่าจะเป็นเป้าหนึ่งของการศึกษาอะไรเงี้ย
อีกหนึ่งคนที่จะขาดไม่ได้สำหรับห้องเรียนกศน.ของกลุ่มเด็กชายขอบในจังหวัดขอนแก่น คือพี่เปียกประดิษฐ์จรัสอสุชีวะ หนึ่งในแกนหลักของทีมงานไร้พรมแดนเช่นกัน สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะรู้ว่ากิจกรรมในพี่เปียกมาร่วม กิจกรรมนั้นเยาวชนกลุ่มเด็กชายขอบจะมาร่วมในจำนวนเยอะ เพราะอดีตหรือปัจจุบันพี่เปียกยังคงเป็นหัวหน้ากลุ่มมังกรดำ จึงทำให้เยาวชนกลุ่มนี้ชื่นชมเป็นพิเศษ เพราะหันออกจากด้านมืดสู่เส้นทางสุจริต และอย่างช่วยเหลือสังคม โดยร่วมกับเทศบาลนครขอนแก่น ยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มเด็กชายขอบ
ถ้าเป็นคนอื่นถ้าไม่ใช่มหา คงไม่ เพราะว่า โดยพฤติกรรมของข้าราชการคือ ก็ทำงานแค่จบ ให้มันจบไป ในลักษณะที่ว่า โครงการหรือนโยบายมายังไง ก็ปรับแล้วก็ทำตามนโยบายที่เขาสั่งมาเสร็จแล้วก็ไปกลับไป ไม่ได้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่จริงจัง
ยุคแรกๆเราออกตามชุมชนไปเจอเด็กก่อนนะครับแล้วก็ยุคต่อมาเด็กก็ค่อยๆบอกเราว่าเขาอยู่กันเป็นระบบมีกลุ่มมีแก๊งมีหัวหน้าทีมมีหัวหน้าแก๊ง แล้วเขาค่อยๆบอกว่าเขามีลูกพี่นะ พี่ก็เพิ่งรู้แหละว่ามีกลุ่มมังกรดำในขอนแก่นในช่วงนั้นประมาณปี54เราก็เจาะไปหามีแนวคิดว่าถ้าเราอยากได้ลูกมังกรเราก็ต้องเข้าหาพ่อมังกรอะไรเงี้ยก็เลยให้เด็ก พาไปเจอพี่เปียก กว่าจะเจอกันได้ก็นานเนาะในรายละเอียดทีนี้ก็เจอกันก็พูดคุยสิ่งแรกก็คือก็ต้องแลกเปลี่ยนทางแนวคิด สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างความเป็นพี่เป็นน้องเอาความจริงใจนำ นะครับจนพี่เปียกก็โอเคไว้เนื้อเชื่อใจแล้วคิดว่าพี่เองคงไม่หลอกเขาคงจะลุยและจริงใจที่จะทำเรื่องนี้
จากการตัดสินใจของพี่เปียกในการร่วมมือกับพี่มหาเมื่อ 5 ปีก่อนทำให้พี่เปียกดึงน้องๆในกลุ่มมังกรดำและดึงกลุ่มเด็กชายขอบบางส่วนมาเรียนรู้การสร้างอาชีพรับเหมาก่อสร้างในโครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันของเทศบาลนครขอนแก่นซ่อมแซมและสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ในสังคมขอนแก่นและยังเป็นการสร้างความรู้อาชีพและเงินให้แก่น้องๆ
ถ้าถามว่าทำมาก่อนไหมทำมาก่อนที่จะรู้จักกันกับมหาเพราะว่าเปลี่ยนระบบ แต่ที่เปลี่ยนเองแล้วมาปรับระบบเนี่ยมันปรับได้แค่ 3-4 คน ต่อเดือนต่อปี ต้องค่อยๆขยับปรับมาเรื่อยๆ แต่ถ้าโดยกำลังของมหามาช่วยเนี่ย มันปรับ ได้หลายกลุ่ม ในส่วนของอาชีพก็มีการสนับสนุนจากเทศบาล แล้วก็ตัวพี่เองด้วยในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวก็คอยดันเด็กแล้วก็สร้างงานให้เด็ก จุดสุดท้ายไปแก้ปัญหาระบบครอบครัวเมื่อเด็กมีความรับผิดชอบมีอาชีพ มีวิชามีการศึกษา แล้วก็มีเงิน เขากลับไปสู่บ้านพ่อแม่รู้สึกว่าเขารับผิดชอบตัวเขาได้ แถมยังมีเงินมาจุนเจือครอบครัว เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวก็น้อยลงความกลมเกลียวและความรู้สึกความรักอะไรก็กลับมาเหมือนเดิม
พี่เปียกร่วมงานกับสำนักสวัสดิการสังคมเทศบาลนครขอนแก่นในการรับงานซ่อมแซมบ้านในโครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันในปี 2557 25 หลัง ส่วนในปี 2558 ยังเป็นหนึ่งในผู้รับเหมาที่ร่วมโครงการซ่อมแซมและสร้างบ้านแก่ผู้ยากไร้ รวม 81 หลัง เฉลิมฉลองครบรอบ 80 ปีเทศบาลนครขอนแก่น บ้านหลังนี้ที่พี่เปียกกำลังซ่อม เป็นบ้านของยายต้อมสุนทรชัยยา อายุ 87 ปี สามีและลูกตายจากหมด ส่วนหลานเข้ากรุงเทพไปทำงาน และจากนั้นก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของหลานอีกเลย ส่วนสภาพบ้านผุพังตามกาลเวลา จึงทำให้ทีมช่างทีมนี้ต้องทำการซ่อมแซมอย่างด่วน และถือเป็นงานหินต้องทำผนังบ้านใหม่รอบบ้าน4ด้าน
ไปพัดไปเครื่องนาวอีก
ว่าแต่ลุง
ถ้าเมื่อกี้ก็แก้ได้เสียก็ผูกเลยก็แก้ออกแก้ได้ให้เป็นหมา
หัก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  นัดจับลูกขึ้นไปอีก
ตูดเลยเพราะไม่หักใช่
หยิบเป้ได้ไหมเนี่ย
บ้างลงมัน เอาไป
นอกจากนี้พี่เปียกยังใจดี แถมการซ่อมบันไดผุพังให้ยายต้อมจากเงินส่วนตัว เพื่อเป็นตัวอย่างให้น้องๆในทีม ได้เรียนรู้ถึงการช่วยเหลือคนในสังคมที่ขาดโอกาสมากกว่าเรา
แล้วก็บางส่วน งบบางส่วนเนี่ยมันไม่พอ เรา บางครั้งเราก็ต้องใช้เงินส่วนตัว บางครั้งเราก็ต้องใช้การเสียสละของเวลา ถ้าจะทำงานด้านนี้จริงๆเนี่ยพี่คิดว่าเวลาที่เหลือให้ครอบครัวจะน้อยมาก ถ้าไม่ใช่จิตอาสาจริงๆจะไม่ค่อยกล้ามาทำเรื่องนี้ เหมือน ทางเทศบาลส่งเสริมมาก็ดี อันนั้นยังไม่เท่ากับตัวเลขที่ยังเด็กยังเหลืออยู่ในสังคมที่เรายังเอามาไม่ได้ เพราะถ้าดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงมาต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มี อะไรรองรับ คนที่จะสร้างปัญหาก็คือตัวเรา เพราะว่าถ้าดึงเด็กมาแล้วเราไม่สามารถ ปรับพฤติกรรมอะไรต่างๆได้มันก็ไม่มีประโยชน์
แค่นี้พอไหม ก็ปล่อยไปก่อน
น้ำมาตัดให้
เอามาไหม
หน้าแบบ
เมื่อคืนยังบอกกันไหม
จากความสามารถของพี่เปียกและน้องๆในทีมช่างที่เป็นกลุ่มเด็กชายขอบไม่ได้รับเหมาก่อสร้างแค่ในโครงการของเทศบาลนครขอนแก่นเท่านั้นยังมีธุรกิจส่วนตัวของพี่เปียกเช่นครั้งนี้รับเหมางานต่อเติมบ้านที่บ้านหรูแห่งนี้ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งซึ่งเจ้าของบ้านต้องการต่อเติมบ้านบริเวณหน้าและหลังบ้านรวมทั้งตกแต่งภายในบ้านและแน่นอนว่างานเอกชนค่าตอบแทนย่อมสูงและงานจะพลาดไม่ได้พี่เปียกจึงต้องคัดหัวกะทิในกลุ่มเด็กชายขอบที่มีฝีไม้ลายมือดีในการต่อเติมบ้านเพื่อให้งานครั้งนี้ออกมาประณีตและ perfect ที่สุด
คือเด็กที่เป็นเยาวชนพวกนี้นี่ คือในลักษณะที่ทำงานผ่านแล้ว น่าจะขึ้นเป็นผู้รับเหมาได้แล้วเพียงแต่วุฒิภาวะเขายังไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องวัยวุฒินี่ก็ยังไม่ได้เพราะว่าถ้าไปรับงานที่ไหน อายุแค่นี้เนี่ย สังคมเราเนี่ยยังปิดอยู่เขาชอบในลักษณะที่ว่ามีประสบการณ์มีอะไรต่างๆแต่ที่พี่พามาทำเนี่ยสเปคงานทุกอย่างเนี่ยพี่จะเป็นคนวางสเปคไว้เพื่อกันการผิดพลาด แล้วถ้าเกิดว่ามีช่างหรือมี วิศวกรก็ดีหรือมีพวกสถาปัตย์ก็ดี ดูแนวโครงสร้างต่างๆ ถ้ามันเป็นลักษณะของ เป็นการทำตามวิชาชีพที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยเขาจะมองออกพี่แค่คุมสเปค ความเป็นสากลกับมาตรฐานเอาไว้ ส่วนเรื่องการทำงานของน้องเนี่ยน้องทุกคน บางคนนี่ก็เพิ่งฝึกน่าจะเป็นรายวันแต่บางคนนี่รับเหมา คุณภาพเรื่องฝีมือถือว่าใช้ได้ พี่แค่คุมให้มันถูกทางแค่นั้นเอง บางอย่างเนี่ย ในลักษณะของต่อให้เป็นช่างก็จะมีจุดบกพร่อง แต่จุดบกพร่องต่างๆเรามองแล้วก็ปรับ จุดบกพร่องนี้น้อยที่สุดเท่าที่ดูแล้วแทบจะไม่มีเลย
ตลอดระยะเวลาการทำงานของน้องๆ พี่เปียกจะย้ำกับน้องๆอยู่เสมอ ถึงคุณภาพฝีมือของผลงานต้องประณีตและสมบูรณ์ ซึ่งถือเป็นจรรยาบรรณของผู้รับเหมาก่อสร้าง แม้ว่าผู้มาจ้างจะรู้หรือไม่รู้งานก่อสร้างก็ตาม แต่เมื่องานเสร็จสมบูรณ์ ผลงานทุกอย่างต้องเนียบ แม้จะต้องเจอกับสภาพอากาศที่เดี๋ยวร้อนจัดเดี๋ยวฝนตก แต่น้องๆกลุ่มนี้เป็นมืออาชีพมากกว่าอายุของน้องๆ ยังทำงานกันโดยไม่หวั่นกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
พอวันศุกร์เราจะตัดเงินให้ แล้วต้องไปฝากธนาคารเอามาให้ดู เพราะหนึ่งมันหมายถึงการพัฒนา คือรู้จักการออม เมื่อรู้จักการออมเนี่ย มันก็ไม่ต้องที่เราจะไปเบิกเงินอนาคตมาใช้ เขาจะมีเงินออมแล้วเขาจะรู้จักใช้ของเขาเองว่า จะใช้จ่ายยังไงแล้วอนาคตก็จะไม่ลำบาก เพราะต่อให้ไม่มีเราเขาก็รู้จักออม
เหมือนกัน ใช่ใช่ อย่างสมมติจริงจังนั่งท่องเฮียหนูก็ไม่เอาอะไรหรอก อืม
พอตกช่วงเย็นทั้งพี่เปียกและพี่มหาพาน้องๆที่ร่วมในโครงการพลิกฟื้นชีวิตคนหนุ่มสาวก้าวใหม่วัยสะออนหรือพลิกฟื้นชีวิตกลุ่มเด็กชายขอบมาร่วมกันรับประทานเนื้อย่างที่บ้านหลังหนึ่งโดยเชิญชวนเยาวชนกลุ่มเด็กชายขอบบ้านหนองใหญ่มาร่วมวงเนื้อย่างเพื่อพบปะสังสรรค์และร่วมเชื้อเชิญเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในโครงการ
อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ขอนแก่นทำได้ที่อื่นอาจจะไม่เหมาะก็ได้ลองคิดนวัตกรรมแต่ อย่างถ้าถอดเรื่องเนื้อย่างอ่ะวงเนื้อย่างเราจะเป็นลักษณะการพบเจอแบบไม่เป็นทางการนั่นเอง ถ้าเป็นข้าราชการก็ต้องถอดสูทถอดเนคไทถอดคาบของซีขั้นข้าราชการออกให้หมดลงพื้นที่ ให้เป็นพี่ให้เป็นคนเป็นประชาชนคนหนึ่งที่อยากไปดูแลกัน อันเนี้ย รูปแบบการจัดวงการนั่งพื้นเนี่ยก็สำคัญมันมีรายละเอียดหมดนะครับถ้าไปจัดเก้าอี้นั่งปุ๊บแล้วกินเนื้อย่างก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่ง
จึงเห็นภาพกลุ่มเยาวชนเด็กชายขอบทุกคนร่วมแรงร่วมใจปิ้งไส้หมูและทำน้ำจิ้มเพื่อจะได้ทานร่วมกันสานสัมพันธ์พี่น้องและพร้อมเปิดใจรับสิ่งดีๆจากพี่ที่ปรารถนาให้น้องได้ดี
เด็กพวกนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปชวนแล้วเขาจะมา เขามองแล้วเขาก็ต้องลองใจเราด้วยว่าเราจริงใจกับเขาไหมตัวพ่อแม่เองก็ยังสร้างความไม่ไว้ใจให้เขา เพราะว่าไม่มีความรู้สึกว่าเขาจะไว้ใจแบบเขาไม่มีอนาคตเขาไว้ใจพ่อแม่ไม่ได้แล้วทำไมเขาต้องไว้ใจคนอื่น เพื่อนเขาก็ไม่ไว้ใจ คบกันเพื่อความอยู่รอด แต่ถ้าถามว่า กว่าเขาจะมา ปรับกับเราเขามองเรา เขาสังเกตเราตลอดเขาดูเราตลอด แล้วเขาก็ถามตลอด ของพี่นี่น่าจะเป็นเรื่องของเรื่องเก่าๆเห็นเขาปรับกันก็น่าจะเป็นเรื่องตำนานเก่าๆอย่างน้อยก็ เราไม่หักหลังซื่อสัตย์ต่อพี่น้อง
โดยมีน้องๆเยาวชนชุมชนบ้านหนองใหญ่ประมาณ 10 กว่าคนที่มาร่วมวงเนื้อย่างครั้งนี้ ซึ่งพี่เปียกกับพี่มหาจะใช้วิธีทานเนื้อย่างร่วมกันกับน้องๆ สร้างความสนิทใจแบบพี่น้องก่อนเริ่มลงมือคุย เพื่อปรับวิถีชีวิตของน้องๆให้ดีขึ้นด้วยตัวของน้องๆเอง
มันมีสภาพแวดล้อมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอง ตัวเองก็มีส่วนเนาะเยอะ อันที่สองก็ครอบครัวแหละพ่อแม่ ปัญหาเศรษฐกิจ โรงเรียนสังคมอีกอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันก็ผนวกกันก็เลยทำให้ หลายคนต้องหลงผิดก้าวพลาดหรือทำอะไรในด้านมืดของชีวิตอะไรเงี้ย ทีนี้ทั่วประเทศนี้เด็กแบบเนี้ย ประมาณ3 ล้านคน
เยาวชนบ้านหนองใหญ่นี้อ่ะ
เอา
แย่มากที่สุดตรงไหนรู้ไหม ร้านเกมมันเยอะใช่ไหมตรงนั้น ตรงหนองใหญ่อ่ะร้านเกมจะเยอะมาก
เราต้องไปเปิด
แต่ว่าหนองใหญ่จะมีฝีมืออย่างหนึ่งว่าร้านซ่อมเนี่ยค่อนข้างมีเยอะ แต่ดูแล้วน้องจะมีความสามารถเรื่อง ซ่อมกับเรื่องกีฬาเนาะ
บรรยากาศการพูดคุยและการทานเนื้อย่างกับเยาวชนกลุ่มเด็กชายขอบไม่ได้มีบ่อยครั้ง เพราะแต่ละครั้งจิตอาสา พี่เปียกกับพี่มหาต้องร่วมลงเงินส่วนตัวกัน รวมครั้งละ 3,000 บาท เพื่อพบปะและเลี้ยงเนื้อย่างกับน้องๆกลุ่มเด็กชายขอบที่เป็นกลุ่มแก๊ง ซึ่งมีทั้งหมด 22 แก๊งในจังหวัดขอนแก่น และสามารถดึงเข้าร่วมโครงการได้ 12 กลุ่มแก๊ง กุญแจสำคัญอยู่ที่การไว้เนื้อเชื่อใจ เป็นทั้งพ่อ แม่ พี่ น้อง เพื่อน ให้แก่น้องๆ
เขา ถูกกระทำหลายอย่าง ดังนั้นสิ่งแรกคือเข้าถึงเข้าหาเยียวยาจิตใจฟื้นฟูสภาพจิตใจ อันนี้ทำให้ได้ในจุดนี้ก่อน แล้วก็จุดต่อมาค่อยจะคุยเรื่องการพัฒนาศักยภาพ พูดเรื่องอาชีพ พูดเรื่องการศึกษาของเขาต่อ ซึ่งเขาจะ สิ่งพวกนี้ หลังจากเราเข้าถึงซื้อใจเยียวยา สิ่งเหล่านี้เขาจะทำ เขาจะเติบโต เขาจะก้าวไปของเขาได้เอง
ถ้าพูดถึงขอนแก่นตอนนี้ไม่ว่าสภาพเด็กแว้นก็ดี หรือแก๊งต่างๆก็ดี เมื่อก่อนนี้มันจะมีแก๊งใหญ่ มันจะมีตัวเลขที่ว่าน้อย แต่สมัยนี้มันเป็นค่านิยมของเด็กบางคนก็ไปตั้งเล่นสนุก โดยที่ว่าไม่รู้ความหมายของมัน แต่ถ้าพูดถึงว่า ตอนนี้ ในเขตในเทศบาลก็ดีเนี่ยมีหมู่บ้านต่างๆที่ตั้งขึ้นมาก็ประมาณ22 กลุ่ม แต่ที่อยู่กับเราที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและคุยกันแล้วก็เชื่อมกันตลอดจะมี12กลุ่ม ปีนี้นี่ทั้งหมด12กลุ่มละเมื่อก่อนแค่4กลุ่มทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คดีอาชญากรรมก็แทบจะไม่มีมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองทำกัน แล้วก็ถ้าเป็นพูดถึงเรื่องแว้นก็เหลือแต่กลุ่มสายนอกที่เขาเรียกว่า สายทางฝั่งนอกเมือง แล้วในเรื่องของแก๊งที่มารวมตัวกันทะเลาะวิวาทอะไรกันต่างๆก็ไม่มีละ ทุกอย่างก็โอเคลงตัวหมดอย่างเรื่องอาชญากรรมก็จะไปได้ในส่วนของฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองเขาก็ไม่ต้องทำงานเหนื่อยมาก ทางส่วนของเด็กไม่มีการศึกษา สำนักศึกษาก็ปรับการศึกษาร่วมมือกันกับกศน.ก็เด็กก็มีคุณภาพมากขึ้น
นอกจากแกนหลักสองคนนี้ในทีมงานไร้พรมแดน ยังมีแกนหลักสำคัญอีกคนที่คอยแก้ไขและพัฒนาเรื่องดังกล่าว ที่ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น คือพี่สมานน้องชายแท้ๆของพี่มหา
ก็แต่ก่อนพี่มหาแกชอบไปค่ายไปเข้าค่ายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ค่ายบริจาคหนังสือบริจาคสิ่งของให้กับคนยากไร้ทีนี้ตอนนั้นผมเรียนอยู่ประมาณม.2 ม.3 พี่มหาแกก็อยู่ประมาณม.6 แล้วครับ ก็พาไปค่ายบ่อยๆแล้วผมก็รู้สึกชอบค่าย พอดีมันมีช่วงหนึ่งที่เป็นวัยรุ่นแล้ว อยู่ที่อำเภอน้ำพองอยู่ที่ตำบลศาสตร์นะครับ ผมจะเป็นประธานเยาวชนครับเพราะว่าพี่มหาทำงานในเมืองแล้วก็มีกิจกรรมโครงการไปทำอยู่ ตำบลศาสตร์ด้วย ค่ายที่เราตั้งขึ้นวันนั้นก็ ที่พยายามเอาพี่เปียกดึงพี่เปียกลงไปเพราะว่า อยากจะให้ผู้นำหรือผู้บริหารเขาเห็นความสำคัญเรื่องนี้เพราะว่าพี่เปียกพี่มหาแกก็ มีประสบการณ์ทำงานด้านนี้แล้วก็ พี่เปียกแกก็มีองค์ความรู้เรื่องดูแลเด็กๆของแก๊งแก ทีมผู้บริหารหรือว่า ท่านนายกเนี่ยครับเป็นชุดใหม่เพิ่งมาดำรงตำแหน่งไม่ถึงปีเลยครับเราก็เลยเอา เป็นเหมือนกับพยายามเอาสื่อเอากิจกรรมอะไรลงไปเพื่อให้แกได้ เห็นว่าความสำคัญของเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันเรื่องเยาวชน
นอกจากจะได้เกิดความร่วมมือที่ดีทั้งสองฝ่ายแล้ว ยังถือเป็นการคืนความเขียวขจีแก่ธรรมชาติ ซึ่งพื้นที่ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพอง ถือเป็นพื้นที่ที่มีระบบนิเวศครบสมบูรณ์ จึงถือเป็นพื้นที่หายใจ หรือเป็นปอดในจังหวัดขอนแก่น
เทศบาลตำบลสะอาดของเราเนี่ยก็ มีน้องเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยได้ไปทำงานอยู่ที่ เทศบาลนครขอนแก่นนะครับเราก็ได้มี เทศบาลตำบลสะอาดของเราเองก็มี มีสภาเยาวชนอยู่แล้ว แล้วก็ได้ประสานความร่วมมือระหว่าง สภาเยาวชนของตำบลสะอาดกับทาง เยาวชนรักสิ่งแวดล้อมของทางจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ได้มีกิจกรรมต่อเนื่องกันมาเรื่อย จนถึงการจัดงานในวันนี้นะครับ
นายกเทศมนตรีตำบลสะอาดบอกว่าจากการร่วมแรงร่วมใจของทั้งสองฝ่ายทำให้ความรุนแรงของวัยรุ่นที่เกิดในตำบลลดลงมาครึ่งหนึ่งซึ่งความรุนแรงที่ว่านั้นคือการยกพวกตีกันระหว่างหมู่บ้าน
จริงๆก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยมากเลยนะครับทีมงานทุกคนก็เหนื่อย รวมทั้งผู้สนับสนุนอะไรหลายภาคส่วนก็เอาจริงเอาจังลุยกันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเป็นสมาคมไทยสิกขาองค์การแตเดซอมเยอรมันที่มาสนับสนุนหรือกศน.อำเภอเมือง มูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรักอะไรพวกนี้แนวร่วมทั้งหลายเหล่านี้ทุกคนเหนื่อยกัน แต่ส่วนหนึ่งที่เรามีความสุขก็คือเราเห็นเด็กหลายคนที่ อยู่ในระบบเนี้ย เห็นความงอกงามเกิดขึ้นหลายคนบางคน เคยเสพยาเคยค้ายาก็เลิก
จริงๆพยายามทำมาตั้งแต่แม่เสียชีวิตแล้ว แต่ที่มันได้ผลมาก แล้วรู้สึกว่าเราน่าจะขอบคุณก็คือโอกาสที่ เราได้เจอกับ ข้าราชการตัวเล็กๆแล้วเราก็ได้เจอกับ พวก พี่ๆใหญ่ๆที่อยู่ในเทศบาลท่านนายกต่างๆเป็นคนที่เปิดกว้างยอมรับว่า เราโชคดี ที่เจอพวก พี่ๆน้องๆที่ดี มันถึงทำให้งานเราประสบความสำเร็จ แต่ถ้าถามว่า รู้สึกว่ามัน เต็มที่ไหมหรือ เราพอใจไหม พี่คิดว่า พี่ยังไม่พอใจ แต่ถ้าถามว่า อยากจะทำงานแบบเนี้ย ในลักษณะเนี้ย ต่อไหม จริงๆพี่บอกเลยพี่ไม่ค่อยอยากจะทำต่อนะ แต่ถ้าถามว่า มันจำเป็นต้องทำไหม จำเป็น เพราะเราจำเป็นต้องทำ ถ้าเราไม่ทำ คือตอนนี้มันไม่เต็มกระบวนการ
5 ปีผ่านมากับการทำงานของทีมงานไร้พรมแดนที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่ข้าราชการบางส่วนไม่เข้าใจในวิธีการแก้ไขปัญหาเด็กที่ต้องเริ่มจากการคลุกคลีเยาวชนก่อนแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดทุกคนในทีมต่างทุ่มเทและเคียงข้างกันมาโดยตลอดในการพลิกฟื้นชีวิตกลุ่มเด็กชายขอบสู่แสงสว่างซึ่งในปีงบประมาณปี 2558 ประสบความสำเร็จอีกขั้นเมื่อมีผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นเล็งเห็นผลงานที่ทำจึงจัดสรรงบประมาณในการดำเนินโครงการดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็น 420,000 บาท
มีผลบวกมีเด็กที่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ ดังนั้นการจะนำเสนอโครงการต่อจากนี้ไปมันก็มีคะแนนบวกเป็นต้นทุนนะแต่ทีนี้ก็ต้องดูเป็นเหตุเป็นผลหมายความว่าโครงการที่คุณจะนำเสนอ ถูกไหมฮะมันนำไปใช้ในการเสริมแล้วก็ไปเติมแรงจูงใจให้กับเด็กด้านใดบ้างเพราะว่าผมยกตัวอย่างกรณีพี่มหาที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือ สำเร็จเพราะไม่กำกับมาก ถ้ากำกับมากเขาก็จะรู้สึกว่างานนี้เดี๋ยวก็สั่งนู่นสั่งนี่แต่ถ้ามันงานเกิดขึ้นแล้วสำเร็จเกิดจากมือเขาเนี่ยเกิดจากฝีมือเขาเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจมากกว่าด้วยซ้ำไป นะฮะดังนั้นผมว่าณวันนี้เขามาถูกทางอ่ะ แต่สำหรับเราก็เพียงแต่ให้นโยบายในเชิงรุกเชิงนามธรรมแล้วเขาไปตีความเอาในการปฏิบัติเพราะเราไม่ต้องไปจำกัดกรอบในการสั่งการ นะครับตอนนี้เขาเดินได้แล้ว
ผลที่ได้รับจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดที่ต้องการพลิกฟื้นชีวิตกลุ่มเด็กชายขอบตกอยู่กับน้องๆเยาวชนที่มีปัญหาให้มีกำลังใจก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตและในสังคมให้สามารถกลับมายืนบนเส้นทางสว่างไร้ความมืดมิดจากปัญหาได้ดังเดิมซึ่งภารกิจในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็ยังไม่จบเพราะสองแกนหลักในทีมยังคงมีความฝันและต้องฝ่าฟันไปให้ถึง
แต่พี่เคยบอกว่า ในขอนแก่นเรามันไม่ควรมีแก๊ง มันควรจะจบได้แล้ว ให้มันจบอยู่ให้มันเป็นกลุ่มเยาวชนให้อยู่ใน คนขอนแก่นเหมือนกันและดูแลกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลกัน ในจังหวัดขอนแก่นพี่คิดว่า เราก็ไม่ต้องไปจังหวัดอื่นแล้ว ต้อง ปัดกวาดในบ้านให้เสร็จก่อน
เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีบ้านอีกทางเลือกหนึ่งที่จะรองรับเด็กกลุ่มที่ อยู่ในสถานฝึกศูนย์ฝึกไม่ได้ แล้วออกมาอยู่ในรูปแบบ ครอบครัวหรือบ้านแห่งความรักของวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อรองรับเด็กด้อยโอกาสเด็กไร้ที่อยู่ไม่มีพ่อแม่ แล้วมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วมันทดแทนสิ่งเหล่านั้นได้
ไม่มีใครรู้ว่าภารกิจนี้จะจบลงเมื่อไหร่ และพวกเขาทั้งสองก็ไม่เคยนั่งนับวันถอยหลัง รอวันแก้ไขปัญหาเสร็จ แต่พวกเขาทั้งสองรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำไปเป็นประโยชน์กับน้องๆเยาวชนกลุ่มเด็กชายขอบอีกหลายพันคน ซึ่งนี่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาทั้งสองและทีมงานไร้พรมแดนไม่เคยท้อถอยต่อการแก้ไขปัญหานี้พีรพัฒน์ รัตนพงษ์ธราถ่ายภาพ สิกิตรีเกิดมงคล ทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน